มาเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ชมใน
นี่นะครับอาการของ
part ที่ 1 ก็สามารถกดตัวไอคอนขวาบนนี้กลับไปรับชมเรื่องราวก่อนหน้านั้นได้เลยครับก่อนที่เราจะไปเริ่มกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปต่อไปของ Wonder เอาไว้ด้วยและไปติดตาม Wonder ในช่องทางอื่นๆได้จากลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
Samsung Galaxy A52 นะครับ ที่อัปเดตไปเมื่อวานวันที่ 1 พฤศจิกา 2564 พอดู YouTube แล้ว พอเราทำเป็น แนวนอนแล้วมันก็จะเด้งกลับมาแนวตั้งเหมือนเดิมนะครับ ใครรู้วิธีแก้ไขก็ บอกผมด้วยนะครับ
คำเตือนคลิปนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาภาพยนตร์
เดี๋ยวมาดูเลยนะครับผมจะทำให้มันเป็น
Wonder Woman 1984 Batman
แนวนอนก่อน แล้วพอเราดูไปเรื่อยมันก็จะ เด้งกลับมาเป็นแนวตั้งแบบ
Dawn of Justice Justice League และ
มันเด้งเองมันไม่ได้กด
Zack Snyder Cut Justice League นะครับ
อะไรเลยนะครับ การหมุนหน้าจอก็ ล็อกแนวตั้ง ล็อกหรือไม่ล็อกก็เหมือนเดิมครับ มันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม
สวัสดีครับทุกคนมาดูรถคันใหม่กันที่ผมเพิ่งซื้อมาจากหลัง
เวลาเล่นเกมหรืออะไรมันก็จะ
Expert Option
เด้งออกมาหมุนหน้าจอเองมัน
เพียงแค่ 1 เดือนเมื่อคนรักอย่างสตีฟเทเวอร์ได้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง
นี่ผมจะทำให้เป็นแนวนอน
หัวใจที่เหี่ยวเฉาของไดอาน่าครับกลับมาชุ่มฉ่ำอีกครั้งเธอรู้ดีและรู้ได้ทันทีครับว่าการกลับมาของสตีฟในครั้งนี้มันมาจากเจ้าหินรีเซ็ตก้อนนั้นแน่นอน
ดูไปเรื่อยๆมันก็จะ หมุนกลับมาเป็นแนวตั้งเหมือนเดิม นะ มันกลับมาแล้ว ไม่รู้มันเป็นอะไร
ซึ่งสตีฟเองก็รู้ดีว่าเขานั้นอยู่ในร่างของคนอื่นและด้วยระยะเวลาที่จากกันมานานกว่า
ใครรู้คอมเมนต์บอกด้วยนะครับขอบคุณครับ
60 ปี